คุณพิธา
ครับ
ลิ้มเจริญรัตน์นะคะ ซึ่งก็ไปที่นิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาค่ะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะ ไปร่วมงานกาลาดินเนอร์ Times ร้อย Next ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในโอกาสที่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในร้อยผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลง ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตนะคะ ในสาขาผู้นำระดับโลกก็จะมีการคัดเลือกในหลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนักแสดงนักดนตรีศิลปิน ซึ่งคุณพิธาก็ได้คุยกับคนอื่นๆด้วยนะ ที่เขาได้รับรางวัลที่มาร่วมในงานนะคะ คุณพิธากล่าวถึงมุมมองส่วนตัวเกี่ยวกับการที่นิตยสาร Times เนี่ยจัดอันดับให้เข้ามาในร้อยรายชื่ออันทรงเกียรตินี้นะคะ คุณพิธาบอกว่าน่าจะมาจากปรากฏการณ์การเลือกตั้งที่ผ่านมา ซึ่งพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั้งในประเทศและทั่วโลก พากันออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นจำนวนมากค่ะ แสดงให้เห็นถึงความต้องการการเปลี่ยนแปลง เป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานหนึ่งที่มีคนไทยเราไปร่วมงานค่ะ